กันครับผมอยู่ด้านหลังของวงชาสมาสัยจะเป็นห้องน้ำนะครับ โดยแบ่งแยกเอาไว้ให้แล้วสำหรับพี่น้องมุสลิมและพี่น้องมุสลิมานะครับ ในการจัดงานของเราครับใน ทางเข้านะฮะบริเวณทางหน้าสุดเข้ามาเนี่ยนะฮะต้องเดินตรงเข้ามาเลยนะครับ ถึงโซนตรงกลางจะพบกับเต็นท์กองอำนวยการของมัสยิดมูฮัมหมัดอาลีลิซอลีฮีนนะฮะเดินตรงมาถึงทหาร แล้วก็ก่อนที่จะถึงบริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ จะเป็นโซนของเครื่องเล่นนะผมเด็กๆเยาวชนสามารถร่วมกิจกรรมในส่วนนั้นได้นะครับ ได้เลยนะครับ ผมท่านสามารถที่จะใช้พื้นที่ในส่วนนี้ได้เลยนะครับ ผมเรียนเชิญพี่น้องที่อยู่ในบริเวณงานนะครับ ผมเป็นพื้นที่ในการเตรียมทำน้ำละหมาดนะครับ ผมเรียนเชิญได้เลยนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ ในส่วนของโซนเครื่องเล่นนะครับ ผมท่านสามารถที่จะให้เด็กๆเยาวชนใช้พื้นที่ในส่วนนั้นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้นะครับผมนอกจากนี้แล้วนะครับ ในส่วนของการให้ความรู้ครับของบรรดาคณาจารย์ครับมีท่านอาจารย์ซอลิเซนดี้นะครับผม